กูอ่านแล้วนะ
อืม
นี่กูพูดจริงนะกูไม่ได้ล้อเล่นงั้นไปกันเลยเอาจอรี่แบร์มาให้กูก่อน
เออ
ถ่ายคลิปก่อน
เอาน้ำแข็งมาให้กูก่อน
นี่คือจอลลี่แบร์
อานามาปะวะเป็กอะ
กูไม่กลัวกูมีพวกเว้ย
แป๊บนึง
แตก
นี่คือจอลลี่
แตก
ไม่แน่ไม่ใช่แพนกลัวต่อ
ไหนมึงเปิดเสียงยังไงวะแป๊บนึงกำลังมา
เฮ้ยเป๊กแตกไง
แทนอย่ากลัวนะเว้ยคราวนี้กูไม่กลัวแล้วนะ
นี่ไง
ไอ้ท่านบอก
อยู่ที่บ้านชินเกินเจอแต่ผี
มึงหาแก้วใครมาก็ได้แหละทำเป็นเป๊กแก้วใหญ่น่ะไหนของแล้วเรื่องผีมึงอาจจะไม่กลัวแต่บ้านนี้น่ากลัว
ถ้าแบบมึงอยู่บ้าน อยู่ที่บ้านเจอผี
มันชินเหลือเกิน เฮ้ยนี่แก้วเป๊กมันนี่แก้วเป๊กมัน
ไป
จอลลี่แบร์กดอันนี้
จอรี่
จอรี่แบร์
จอรี่แบร์
ตรงนี้มีสัญญาณผีปะวะดูดิ เฮ้ยดูก่อนอ่ะดู
ไอ้เหี้ยกูจะแดกจอรี่แบร์
เฮ้ย
เอาเลยอ่ะ
สีสีดำไปเถอะไปแอบไป
ไปด้วย
เนี่ยกูไม่กลัวเลยเว้ย
ไม่กลัวจะทำหน้าเลยเดี๋ยวกูไปไก่อ้ำเอง
กูเข้าแพโตอีกแล้วอ่ะ
ไอ้แก้ว คราวนี้มีคนเยอะแถวกูไม่กลัวแล้ว ว้าไอ้แถวซื้อแปลกอยู่สองคน
มี มีป่าฮอนอยู่
บอลหนีคนแรก คนเยอะ
เอ้ย
ช่างแม่ชมพง
ไม่ใช่พ่อไม่ใช่แม่มึง
อย่างนี้ดิ
มันสแกนอะไรได้อ่ะ
เจอครูเหรอ ก็ไม่บอกสัตว์นี่ เจอครูจริงๆ
เออ
เจอครู
เจอครูใช่ปะ
เจอครูหรือเจอผี เจอกู
ครูอะไรครูอะไรไม่รู้
ครูแบบคนเดิมเปล่า
ครูฟันเหยินปะ
ไม่รู้
ครูอยู่ในห้องน้ำครูที่เสียงชักโครกอ่ะ
ครูคนเดิมปะวะ ครูคนเดิมปะวะ
เอาเลย เฮ้ยนี่ไงจุด
เออรอครูไปก่อนดิ
แล้วมันอยู่ตรงไหนอะ
เออครูแบงค์
ครูแบงค์ เฮ้ย
อ้าวในตรงไหนวะตรงไหน
ครูแบงค์ขี้แน่เลยสัตว์ได้กินเลย
อ้าวใครจะกิน
อ้าวตรงไหนวะจุดสีดำ
จุดสีดำเหมือนมันเข้าใกล้ว่ะ
อุ้ย
เออมันขยับเรื่อย
คราวนี้มีเยอะเว้ย นี่ไงอยู่อยู่ตรงนึง
ไม่แกงผีจริงเหรอ
นี่ หกแปดสิบหกหล่ะกูไม่ได้เปิด ไวไฟ กับ จี พี เอส มันไม่ตรง
ไม่แกงผีจริงวะ
ถ้าเปิดอะมันจะเป็น
ไม้บอกให้เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายแล้วก็เลี้ยวซ้ายไปเรื่อยๆตรงไปที่ลองตรงไปมันเลี้ยวซ้าย ซ้ายเรื่อยๆซ้ายเรื่อยๆ ต้นไม้
ไม่ได้
น่าเบื่อเวลาเงี้ย
เฮ้ยมันเยี่ยววะเยี่ยวเหมือนว่าตรงนั้นน่ากลัว
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนครูแบงค์ครูแบงค์
เฮ้ยเฮ้ยมีจุดสีดำในวงกลมอ่ะ
เฮ้ยเด้
เฮ้ยต่อแถวต่อแถวต่อแถว
ไม่เห็นจะมีอะไรเลย
มีจุดสีดำจุดหนึ่ง
มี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 
ขอแล้วมันสีด้วยที่น่ากลัว ตรงที่แล้วเหม็นเลย
อืม แบงค์เอาไอโฟนมาป่ะ
ทำไม
ไอ้เหี้ยมืดว่ะ
แล้วเราก็มีเราเปิดเครื่อง
ไอ้ปูนตายแล้วเหรอ
ฉี่อยู่ไอ้ควายอย่าแช่งงั้นดิ
ต้องรอว่ะ
เฮ้ยกูมีกูมี
เฮ้ยมีจุดสีฟ้ามีจุดสีฟ้า จุดสีฟ้า
จุดสีฟ้าคืออะไรวะ
เยี่ยวไง ไม่ใช่
จุดสีฟ้าคืออะไรวะ
เดี๋ยวก่อนจุดสีฟ้าใช่ปะ ผีของพลังงานสูง
คืออะไรวะ
คืออันตราย
เฮ้ยค่อยๆเข้าอุ้ย
พี่รอดูดิรอดู มันยังไม่เข้าอากราฟเลย ไอ้ฟูนบอกว่ามันเคยเจอทหาร มันโผล่มา
เออแม่งเป็นทหารเลยแม่ง ผมมองทำอะไรอ่ะ
มาพี่ เอาไปก่อน ไปออกมาก่อน
มันเข้ามาใกล้ๆแล้ว เดี๋ยวนี้มันเข้ามาแล้ว
มันเข้ามาแล้ว
เฮ้ยเหี้ย
มันเข้าห้องมาแล้ว
ไอ้เหี้ยเอ้ยเด้ง
มันจะได้แบบ มันใกล้ไปแล้ว
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยกูเห็นประตูเปิดเองตกใจเลยไอ้สัส ดูไอ้เหี้ยอะไรเห็นวิ่ง
ไอ้เหี้ยไม่เห็นนะ
โอ้ กูเห็นเงา เฮ้ยมาใกล้แล้ว
เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยตกใจ
ไอ้ผู้หลบใกล้แล้ว
ใกล้แล้ว ผีมันไม่น่ากลัว
เออที่กูดูวันนั้นน่ะ
ไหนผีอะ
แม่งเป็นทหารเดินเข้ามาเว้ย
ไหนผีอะไหนผีอะ
รอก่อน
สามสองหนึ่ง มาจากทางนี้เหรออ่ำ
อุ้ยเหี้ย
อุ้ย
ไอ้สัตว์
นี่กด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  แน่สีฟ้ามันจะเป็นงั้น
ไอ้เหี้ยพลังงานเยอะจัด
เป็นไงวะสีฟ้าเป็นไง
โอ้
ยังไม่หมดอีก
เดี๋ยวเมื่อกี้ให้ดูใหม่ดูใหม่ดูใหม่
มันไปแล้วมันไปแล้ว
ที่จริงเข้ามาไอ้สัตว์
มันไปแล้ว
เมื่อกี้เขาสะดุ้งอะ
มันไปแล้ว
สีฟ้าไปไหนวะเมื่อกี้
สีฟ้า
ไอ้สัตว์ถ้าเมื่อกี้อยู่ในห้องน้ำนะมึงกูเชื่อว่าทุกคนต้องวิ่ง
สี สีฟ้าน่ะมันจะเป็นจุดเล็กๆทีแรกมันจะเป็นตัวเล็กๆก่อนแล้วมันก็เข้ามามันจะสั่น
ไอ้เชี่ยนะ
เปิดเพลงดิเปิดเพลง
ไม่เห็นมันจะน่ากลัวเลย
เปิดแล้วอะ
ฟังเสียง
ฟ้าปิดค่ะ ไปหา
ไปหาแล้ว
เบื่อมันเป็นเนี้ย
ไม่ใช่ผีคือว่าเปอร์เซ็นต์เหรอ
โปรแกรมมันเขียนมาหอม
นะเห็นป่ะ
ไม่มีผีว่ะ
มึงลองเข้าไปเขียนว่า
มันหมดแล้วว่าเจอตัวเดียวเนี่ยมันไม่
อ้ามแอนฟูหรือพูดแอนอ้ามอะไร
มันหนึ่งตัวไอ้เหี้ย
วงเล็บเปิดอ้ามแล้วก็ตัวแอ
พี่ว่าเคยจัด อย่าเพิ่ง
แฟนเพจกูไอ้เหี้ยจะเป็นของมึงได้ไง
ปู วงเล็บปิด แล้วก็ตอน เอ พี พี จับผีตอนที่หนึ่ง
บ๊ายบาย